จริงๆอันดับแรกก็ต้องเป็นคนที่รักฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ถามผมนะผมก็อยากได้คนที่คลุกคลีกับวงการฟุตบอล ซึ่งหลายๆท่านก็ก็คลุกคลีแล้วก็ ต้องเป็นคนที่มีศักยภาพด้วยนะครับมีวิสัยทัศน์ที่ที่มันตรงใจกับคนฟุตบอลจริงๆนะครับ ก็หลายๆท่านที่อยู่กับวงการฟุตบอลไทยมาโดยตลอดคนเหล่านี้ผมว่ามีคุณสมบัติเพียงพอ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยค่ะมีผู้สมัครเข้ามาก็ประมาณห้าคนแต่ว่าที่จะเฉือนจริงๆเนี่ยก็จะเป็นบิ๊กออสกับโค้ชหลัง
ครับ
คือพี่ปูมองว่า เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะจะต้องมาต่อสู้กันเองขับเคี่ยวกันสองคนเนี่ยยังไงบ้างคะ
เอ่อ วันนี้ต้องยอมรับว่าระบบการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้ระบบไม่ได้เลือกด้วยระบบของเอ่อความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาถ้าถามว่าเลือกคนที่เป็นคนฟุตบอลเนี่ย ทั้งประเทศเลือกชาญวิทย์ผลชีวินแน่นอน นะฮะลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองผลงานในอดีตไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นผู้เล่นเป็น ผู้บริหารในวงการกีฬาและหลักชัดเจน ไร้มลทินขาวสะอาดแล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลไทยแล้วในอนาคตเนี่ย อาจจะเป็นนักฟุตบอลหรือว่าเป็นโค้ชที่เลิกทำทีมไปแล้วอาจจะขึ้นมาตรงนั้นได้เพราะว่ารู้เรื่องฟุตบอลไทยจริงๆเหมือนกับที่ต่างประเทศมีฟรานซ์เบคเคนบาวมีมิเชลพาตินีมีโรเจอร์มิลล่าอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ แต่ว่าวันนี้ระบบฟุตบอลไทยอ่ะมันเป็นระบบของการเมือง แปดสิบสาม ทีมใน เอ ไอ เอส League Division หนึ่งไทยลีกเนี่ย เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทีมของนักการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้น คนที่รักฟุตบอลคนที่ เป็นโค้ชฟุตบอลเป็น อยู่ในวงการฟุตบอลไม่มีโอกาสได้เลือก คนที่ได้เลือกคือ นายกสมาคมกีฬาจังหวัด นะฮะคือประธานสโมสร ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นนักการเมืองทั้งสิ้น ด้วยระบบวิธีแบบนี้ อาจจะหลังสู้ไม่ได้ ถ้าให้หย่อนบัตรกันประชาชนทั้งประเทศหรือคนในวงการฟุตบอลไทยจริงๆ อาจารย์หลังชนะล้านเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ อาจจะหลังแพ้
ค่ะให้อ่ามุมมองของพี่ปูเกี่ยวกับนโยบายของทั้งสองฝั่ง
อือฮึ
คิดว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อทางฝั่งอาจารย์หลังก็ดูเหมือนว่าจะเป็นนโยบายที่ ลุกมาในเรื่องของฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นมีธนาคารแบงก์มีธนาคาร สอนฟุตบอลทั่วประเทศนะครับการสนับสนุนเยาวชนนะครับที่ชัดเจนที่สุดก็คือปลองดอง อาจารย์หลัง แถลงบอกว่าเห็นทุกๆฝ่ายทุกสโมสรเอ่ยหรือว่าผู้เกี่ยวข้อง ล้วนแล้วแต่มีความไม่กลมเกลียวกันอาจารย์หลังบอกว่าถ้าเข้ามาทำเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนได้ได้มาคุยกันและบริหารร่วมกันเสนอถึงขั้นว่าจะเป็น รัฐบาลร่วมก็คือเอาทีมที่แพ้เนี่ยมาร่วมบริหารด้วยอันนี้เป็นปรองดอง ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศเป็นนโยบายชัดๆก็คงจะเป็นเรื่องของแฟร์ใช่ไหมฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วในในทีมอาจารย์หลังผมก็เชื่อว่าก็ต้องทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟร์เรื่องกรรมการนะฮะแฟร์เรื่องผลประโยชน์สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะ ผมว่าก็ก็โอเคนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สมัครทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วในเรื่องของ เรื่องของแฟร์เนี่ยเพียงแต่ว่าใครจะลงลึกไปในรายละเอียดเกี่ยวกับฟุตบอลได้มากกว่ากันนะฮะของพลตำรวจเอกสมยศยังไม่ค่อยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับว่าจะสร้างเยาวชนยังไงทีมชาติจะเป็นยังไงในรายละเอียดซึ่งตรงเนี้ยอาจารย์หลังก็จะมีรถแบบที่ชัดเจนกว่าแล้วก็ลึกซึ้งกว่าเพราะว่าเขาอยู่กับฟุตบอลมาตั้งแต่ฟุตบอลนักเรียนกรมพละอะไรเงี้ยเป็นคนที่วางโครงสร้างทั้งหมด
อย่างบิ๊กออสค่ะที่เขาบอกว่าเขาจะพัฒนาเยาวชนน่าจะอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า ปีเนี่ยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ก่อนก่อนที่จะชุดใหญ่
ครับ
พี่ปูมองความเป็นไปได้หรือยังไงบ้างคะ
ก็เป็นสิ่งที่มันต้องต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าชุดเยาวชนไปเยาวชนไปเยาวชนโลกไม่ได้ชุดใหญ่อย่าไปหวังนะครับ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยไอ้ก่อนเยาวชนจะไปฟุตบอลโลกเนี่ยจะต้องสร้างกันยังไง
อืม
นะครับระบบอะคาเดมี่จะต้องมีไหม การฝึกสอนจะเป็นยังไงผู้ฝึกสอนจะมาจากไหนผู้ฝึกสอนที่รู้เรื่องฟุตบอลจะสร้างกันอย่างไรอย่างอย่างไร
ค่ะ
อันนี้แหละถึงจะเป็นต้นตอที่จะขึ้นไปสู่เยาวชนทีมชาติแล้วเยาวชนทีมชาติถึงจะได้ไปเยาวชนโลก ยังขาดตรงนี้
ค่ะ
เป้าหมายของการไปเยาวชนโลกแล้วก็ทีมทุกชุดไปฟุตบอลโลกเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ทุกคนต้องมีร่วมกันอยู่แล้ว ครับ
ให้พี่ปูฟังฟันธงอีกทีหนึ่งว่าใครน่าจะได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอล
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใช้วิธีการเลือกด้วยความรู้สึกของของคนฟุตบอลจริงๆ อาจจะหลังชนะแน่นอน
อืม
แต่ถ้าเลือกด้วยระบบเสียงแบบนี้ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะมีสิทธิ์เลือกบ้างวิธีการเลือกจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบยกมือซึ่งอันนี้ถือว่าอันตรายนะเพราะว่าจะรู้ว่าใครเลือกใครไม่เลือก แล้วอาจารย์หลังเนี่ย เดินหน้าไปทุกๆที่ด้วยการยกมือไหว้อย่างเดียว
อืม
ไม่มี สิทธิ์ไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับใครเลือกหรือไม่เลือกได้ วิธีการเลือกก็มีส่วนสำคัญนะฮะแม้กระทั่งระบบสามสิบเสียงนะฮะจะเลือกกันมาอย่างไรอันนี้ก็สำคัญบางเสียงสิทธิ์ยังทับซ้อนอยู่อันนี้คณะกรรมการกลางจะมีส่วนเป็นอย่างยิ่งว่าจะชี้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้แต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า ด้วยปัจจัยต่างๆในการเลือกตั้งนะฮะ ชาญวิทย์ ผลชีวินสู้ไม่ได้ก็คงได้เป็นนายกขวัญใจมหาชนทำนองนั้นเป็นนายกที่คนกีฬาคนฟุตบอลอยากได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ แล้วอีกหน่อยในอนาคตเนี่ย ฟุตบอลไทยเนี่ยคนจะเป็นนายกได้เนี่ยจะต้องมาจากครอบครัวมหาเศรษฐีไม่กี่ครอบครัวที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสิงห์ก็ดีช้างก็ดีหรือว่าจะเป็น คิงพาวเวอร์หรือว่าอะไรที่เป็นมหาเศรษฐีเพราะว่า ใช้ทุนทรัพย์ในการเลือกตั้งในการ อะไรต่างๆเยอะมากอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งคนฟุตบอลจริงๆผมเชื่อว่าจากนี้ไปจะสูญพันธุ์
มองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยทิศทางบอลไทยของเราเนี่ยจะยังไงบ้างคะ
ก็ต้องฝากความหวังนะครับว่าใน การเข้ามาของนายกสมาคมคนใหม่เนี่ย จะเข้ามาในลักษณะของการปกป้องประโยชน์ให้พวกพ้องหรือเข้ามาทำประโยชน์นะฮะให้กับวงการฟุตบอลไทยโดยรวมแต่ยังไงก็ตามวันนี้มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วว่าเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานาวงการฟุตบอลไทยในอนาคตไม่มีใครทราบทราบแต่เพียงว่าในอดีตมันดีขึ้นมาเรื่อยๆจากฟุตบอลไทยลีกไม่มีคนดูนะครับ ชลบุรียังต้องมาจ้างสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดนัดละแสนห้าหมื่นบาทวันนี้เนี่ยทุกทีมได้ค่าลิขสิทธิ์ทีมละหกล้านเพิ่มมาเป็นยี่สิบล้านทีมชาติไทยจากตกรอบซีเกม ติดต่อกันสองสมัยนะครับจาก ล้มเหลวในการแข่งขันทุกรายการวันนี้เนี่ยทีมชาติไทยทุกชุดเข้าไปเล่นเยาวชนโลกเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของเอเชีย โอลิมปิกกำลังจะลุ้นได้ไป คือมันมันกำลังในช่วงขาขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเข้ามาแล้วทำดี เราจะไปอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเข้ามาแล้ว ทำไม่ดีนะฮะ เราจะกลับไปเหมือน สิงคโปร์ซึ่งวันนี้มีคนดูอยู่หกสิบคนผมเคยไปอยู่สิงคโปร์มาก่อนเมื่อก่อนสิงคโปร์มีโครงการ Go สองพันสิบ จะไปฟุตบอลโลกให้ได้แต่ว่าไม่รู้บริหารกันยังไง จะไปเหมือนเวียดนาม จะไปเหมือนมาเลเซีย ที่มีการล้มบอลกันมีอะไรต่างๆนานา แล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีคนดูแล้วก็เป็นภาวะล้มเหลวของฟุตบอลประเทศนั้นๆนั่นก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่มีใครทราบอนาคตเพียงแต่ว่า มันจะเดินไปทางไหนวันนี้ผมว่าฟุตบอลไทย มันเดินมาถึงปลายยอดเขา
อืม
ซึ่ง มาเร็วมาแรงมากภาวะ จะเฟ้อหรือเปล่าค่าตัวแต่ว่า ในอนาคตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า จะบริหารกันในทิศทางไหนแล้วก็ก็ได้ดูกันครับว่าว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าผมถือว่าเราพัฒนามาได้ไกลมากละ
ฝากถึงนายกสมาคมคนใหม่เลยค่ะ
ครับก็ต้องฝากว่า เข้ามาวงการฟุตบอลไทยหรือว่าได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยก็ขอให้คิดถึงครอบครัวฟุตบอลไทยเยอะๆนะครับแล้วก็ อยากให้รักฟุตบอลไทยแล้วก็ทำฟุตบอลไทยให้มันประสบความสำเร็จในทั้งในแง่ของ ฟุตบอลลีกฟุตบอลทีมชาติอย่าไปคิดถึงว่าจะเข้ามาเพื่อล้างแค้นเพื่อความสะใจหรือว่าเพื่ออะไรเลยเพราะว่าพอมันเสียหายไปแล้วเนี่ยมันผมเชื่อว่ามันเรียกกลับมาไม่ได้นะศรัทธาในฟุตบอลไทย